โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ มีน้องๆหลายคนนะถามเข้ามาเยอะมากว่าพี่ครับค่าสมัครเท่าไหร่ ผมไม่มีค่าสมัคร ผมไม่มีค่าสมัครผมจะแลกเงินได้ไหมครับถามกันมาเยอะมากนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะบอกให้ทุกคนเลยนะว่า แม่ค้าที่อื่นนะฮะจะรับสมัครอยู่ที่ 20 ถึง 50 บาทนะฮะ แต่ว่าผมให้แลกฟรีนะครับทุกคน ให้แลกฟรีเลยนะฮะ ถ้าใครนะทำตามกฎของผมนะฮะ แลกฟรีๆไปเลยนะทุกคน นะครับ ก็ง่ายๆนะเพจของผมนะก็ถ้าใครอยากแลกนะก็กดติดตามเพจผมเลยนะกดไลค์กดติดตามเพจของผม นะฮะ มาแลกฟรีๆที่เพจของผมเลยนะ วุฒิสแก๊สมันนี่นะฮะทุกคนจะพูดเร็วไปหน่อยนะ เป็นเพจวุฒิสแก๊สมันนี่ ตามชื่อช่อง YouTube นะฮะทุกคน อย่างงงกันนะทุกคน เพจของผมแลกเงินไม่เสียค่าบริการหรือว่าไม่เสียค่าสมัครด้วยนะฮะทุกคน ก็พูดง่ายๆเลยนะ เล่นเกมได้เงินฟรีๆนะ ไม่เหมือนที่อื่นแล้วนะ ที่อื่น เขาจะมีค่าสมัครแต่ของผมไม่มีค่าสมัคร มาแลกเงินได้เลยนะครับ วิธีการแลกก็มี คลิปสอนอยู่นะฮะ มีคลิปสอนอยู่นะฮะ ก่อนหน้านี้ไปดูกันได้นะครับทุกคน นะครับ ก็คลิปนี้มาบอกเพียงแค่นี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ บอกให้ทุกคนว่าทำยังไงถึงจะได้เหรียญเยอะนะฮะ แต่ผมไม่ให้โปรนะครับทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเล่นนะครับ เดี๋ยวรอคลิปหน้านะฮะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะขอจบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ โอเคครับทุกคน